แฟนๆ Lego มีกรี๊ดกับคอลเลกชันใหม่ Melgeek Pixel Preview คีย์บอร์ดในธีม Lego แล้วก็ขอพาดูคีย์บอร์ดราคา 360,000 ใช่ค่ะทุกคนฟังไม่ผิด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องมีดีอะไรในป้ายยาNewsพร้อมกับเฟซกดไลค์กดติดตามแล้วมาดูกันเลย ขอพาชาวคลั่งรัก gaming gear มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกับ Melgeek Pixel คีย์บอร์ดตัวใหม่จากค่าย Melgeek ที่ก่อนหน้านี้ออก Mojo 68 พลาสติก แล้วก็สีอื่นๆ แล้วผลตอบรับค่อนข้างดีมากๆ Kickstarter เนี่ยแทบแตกกันเลยทีเดียว แล้วในช่วงสิ้นปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งค่ะ โดย Melgeek Pixel จะเป็นคีย์บอร์ด Preview ขนาด TKL เราได้แรงบันดาลใจดีไซน์มาจาก Lego ตัวต่อที่ใครหลายๆคนน่าจะเคยเล่นกันเมื่อตอนเด็กๆเนาะเดี๋ยวขอมาเริ่มที่การดีไซน์ก่อนละกันค่ะ เขาได้เอา brick มาเป็นดีไซน์รอบๆ body รวมไปถึงบริเวณ keycap ด้วย ตรงนี้เราสามารถเอาเลโก้ตัวต่อต่างๆ มาต่อเล่นได้เลยนะคะ อย่างทาง Melgeek เองก็เอา brick เนี่ยมาต่อเป็นลวดลายโชว์ให้เราเห็นว่าเอ้ยมันแต่งแบบนี้ได้ ส่วนการดีไซน์เขาไม่ได้แค่เล่นได้แค่ข้างหน้าอย่างเดียวนะทุกคน บริเวณด้านหลังก็สามารถปรับเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ เอาง่ายๆคือต่อกันให้มือแตกอะว่าง่ายๆ นี่แทบจะไม่ใช่คีย์บอร์ดแล้วแทบจะเป็นของเล่นชิ้นหนึ่ง ส่วนสเปคของตัวนี้ค่ะ เขาเลือกใช้โครงสร้างมาเป็น gasket mount PCB รองรับ Hot Swap มีไฟ RGB และโหมดการเชื่อมต่อสามารถต่อพร้อมกันได้ทั้งแบบเสียบสาย แล้วก็ไร้สาย wireless รวมไปถึงบลูทูธด้วย เขาเคลมมาว่าเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง 8 เครื่องเลยนะคะ อันนี้เราก็ต้องมารอชมกันเนาะ ตอนนี้สเปครายละเอียดเต็มๆยังไม่ออกมาสักเท่าไหร่ เขามีบอกคร่าวๆเป็นเพียงแค่แบบเฮ้ย คนสนใจ waiting list ตอนนี้ สเปคแบบนี้ก็มาร่วมจอยกันได้สำหรับราคาก็มีออกมาแล้วเช่นเดียวกันจะอยู่ที่ 269 ดอลลาร์ หรือประมาณ 9,700 นะคะ ไม่รวมแบบค่าขนส่ง ค่าภาษี แต่ถ้าเกิดใครสนใจจริงๆ ในช่วง waiting list นี้ เขาจะมีส่วนลดพิเศษค่ะ จ่ายเพียง 1 ดอลหรือประมาณ 30 บาท จะสามารถซื้อได้ในราคา 199 ดอลแปลงเป็นเงินไทยจะประมาณ 7,200 ค่ะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกลงมาประมาณนึงเลยนะ หากใครสนใจเฟซเขียนข่าวตัวนี้ไว้ให้เราเรียบร้อย สามารถเข้าไปอ่านได้ใน faceofficial.com ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่รอดูรีวิวนะคะ เฟซจะไปหาซื้อมาแน่นอนทุกคนอดใจรอไว้จะมาป้ายยาค่ะ ขอต่ออีกสักข่าวหนึ่งเรื่องนี้น่าสนใจมากเพราะเฟซไปส่องในเว็บ Melgeek มาเพิ่มเติมแล้วก็เจอกับคีย์บอร์ดรุ่นหนึ่งที่มีชื่อว่า Melgeek Mach80 หน้าตาคือดูไม่มีอะไรมากเลย แต่ที่หยิบมาคือคีย์บอร์ดตัวนี้มันราคา 9,999 ดอลลาร์ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยมันอยู่ประมาณ 363,000 กว่าบาทเรียกได้ว่างงเป็นไก่ตาแตกค่ะ เพราะสเปคก็ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ทำไมราคามันสูงขนาดนี้ แต่เมื่อลองดูจากในเว็บจริงๆแล้วนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ Mach 80 Sample หรือเป็นเพียงแค่ตัว prototype ตัวอย่างนะคะ ที่เขาเอามาจำหน่าย อันขายจริงก็มีค่ะ เปิด group buy ไปในช่วงปี 2021 โดยตัวขายจริงเนี่ยมันจะอยู่ราคาเพียงแค่ 149.99 ดอลลาร์ แปลงเป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณ 23,000 ค่ะ เอาจริงมันก็แพงอยู่ดีทุกคน โดยสเปคตัวนี้เนี่ยเขาเคลมมาว่าเป็น first TKL kit ตัวแรกจากทาง Melgeek นะคะ แล้วก็ออกแบบทั้งหมดโดยทาง Melgeek เอาง่ายก็คือเป็น High End ของแบรนด์เขาไปแล้ว ส่วนสเปคเนี่ยก็จะมีรองรับแบบไฟ RGB Hot Swap USB Type C สามารถปรับโปรแกรมได้ผ่าน QMK VIA รวมไปถึงตัวนี้เขามี 2 Layout ให้เลือกค่ะ จะเป็น TKL ที่มี 67 คีย์ หรือว่าจะเป็น WKL มีทั้งหมด 84 คีย์ ส่วนโครงสร้างคีย์บอร์ดก็เป็นแบบ gasket นะคะ จากที่ส่องๆมาเนี่ยเขาบอกว่าถ้าบิวเสร็จแล้วน้ำหนักตัวนี้จะอยู่ที่ 3 กิโลเอาจริงก็ถือว่าเยอะมากนะคะ อย่าง Cyberboard Face ที่ดูหน้าตาหนักๆยังแค่ 2 กิโลเองทุกคน ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกดีค่ะเฟซก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า 9,999 ดอลเนี่ยมันจะมีใครไปซื้อหรือเปล่า ถ้าเกิดใครตังเหลือนะคะ ไปซื้อมาโชว์เฟซด้วยนะเฟซก็อยากเห็นเหมือนกัน ราคานี้ก็คงได้แบบตัวแพงๆ มีแค่ 500 ตัวในโลกอะไรแบบนี้ไปแล้วเนาะ ยังไงถ้าเกิดใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เดี๋ยวเฟซแปะไว้ให้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเนาะ ทุกคนจะได้เห็นกับตาจริงๆว่ามันมีอยู่นะ คีย์บอร์ดราคา 300,000 กว่าบาท และนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของป้ายยาNewsค่ะ เฟซเอาแต่ข่าว Melgeek มาเนาะ แต่ในช่วงหน้าจะรีบหาข่าวที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นมานำเสนอให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยสำหรับคลิปวันนี้มีประมาณนี้ ไว้เจอกันทุกคน บ๊ายบาย